พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ความสุขของคนเรานี้ มันจะมา ตัวเดียวไม่ได้ มันต้องมาพร้อมกับคนอื่น และคนอื่นนี่แหละ ที่จะสามารถช่วยให้เรามีความสุข และเราก็ต้องให้ความสุขนี้แก่คนอื่นด้วยเช่นกัน วันนี้ก็อยากจะ บอกว่า ถ้าจะพบความสุขเนี่ย เราจะต้องคิดถึงคนอื่นก่อนอื่นหมด มีเรื่องเล่ากันว่า มีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง มีคนกลุ่มหนึ่งที่มาประชุมกัน แล้วก็ วิทยากรก็บอกให้เขา หยุด แล้วก็ตั้งใจที่จะทำกิจกรรมของกลุ่ม โดย ให้แต่ละคนนั้นไปเอาลูกโป่งมา เมื่อเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ เอามาไว้อยู่ที่ห้อง อีกห้องหนึ่ง หลังจากนั้น คนที่เข้าร่วมประชุม ก็ ให้ไปที่ห้องห้องที่มี ลูกโป่งที่ทิ้งรวมกันนั้นน่ะห้าสิบลูกนั้นน่ะ ภายในเขาบอกว่าถ้าจะชนะจริงๆต้องภายในห้านาทีให้พบลูกโป่งที่ตัวเองเขียนชื่อไว้ แต่ปรากฏว่าเวลาเขาไปแล้วเนี่ยโอ้โห เกิดความวุ่นวายโกลาหล คนแต่ละคนก็หาลูกโป่งของตนเอง หาชื่อของตนเอง แล้วก็ชนคนนั้นคนนี้ แล้วก็หันหน้าหันหลังก็ชนกัน ทำให้เกิดความวุ่นวายในห้อง หลังจากห้านาทีก็ไม่มีใครพบลูกโป่งของตนเองเลยอ่ะ เหนื่อยก็เหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่า จะเคืองคนอื่นด้วยว่าขวางทางของเขาเนี่ย เพราะนั้น วิทยากรก็เลยบอกว่าเนี่ยนะคุณ ถ้าสมมุติว่าพวกคุณเนี่ย คุยกันดีๆหน่อยว่าเนี่ยนะ เราจะต้องหาลูกโป่งภายในห้านาทีก็คือว่าให้ใครคนหนึ่งเนี่ย เอาลูกโป่งมาแล้วก็เรียกชื่อคนนั้นก็มารับเนี่ย มันจะไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้ก็เป็นบทเรียนสอนให้เราว่า ถ้าหากไม่มีระเบียบถ้าไม่มีคนนำเนี่ยนะ บางที ชีวิตของเราก็วุ่นวายอย่างนี้แหละต่างคนต่างหาต่างคนต่างหา ในที่สุดถ้าหากว่าเราคุยกันได้เนี่ย ก็มามา ตกลงกันดีๆว่าเราจะทำอย่างไรแทนที่จะวิ่งหาลูกโป่งของใครของมัน เขาให้คนใดคนหนึ่งมาเรียกชื่อของตนเองตัวเองก็ไปรับ ใช่ครับในชีวิตของเรา บางทีเราก็คิดว่าเราหาความสุขได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องการพึ่งพาคนอื่นแต่ก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราก็สอนเราตั้งแต่เล็กๆก็พ่อแม่ก็สอนเราว่าลูกถ้าจะมีความสุขก็ต้องคิดถึงคนอื่นบ้างนะ ฉะนั้นเมื่อลูกคนที่เขาเข้าใจในเรื่องนี้เขาก็จะ รู้จักแบ่งปันตั้งแต่เล็กๆปัญหาหนึ่งที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ในโลกนี้ก็คือ ในโลกนี้มีเด็กน้อย มีเด็กไม่มาก ลูกแต่ละปีที่เกิดมาเนี่ย ก็อาจจะไม่พอสำหรับประเทศชาติในอนาคต ในประเทศบางประเทศเนี่ยที่บอกว่าตั้งกติกาตั้งกฎ มีกลุ่มต่างๆมีสมาคม ที่ สามารถประกันว่าประเทศของเขาจะเจริญเติบโตและมีความสุขนั้นนะ ปรากฏว่าล้มเหลวเพราะว่า ลูกเต้าไม่ได้เกิดเพราะฉะนั้นผู้หนุ่มสาวที่มีจำนวนน้อยเนี่ยจะเลี้ยงคนแก่ได้อย่างไร เราจึงมองดูว่าบางทีเมื่อพระเป็นเจ้า สอนเราเนี่ยให้เราฟัง เราไม่สามารถที่จะทำงานแทนพระเป็นเจ้าได้ กำหนดว่าเนี่ยลูกฉันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กี่คน ฉันเป็นคนที่กำหนดเองไม่ใช่ มันต้องตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าจริงไหมครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะมองเห็นคนอื่นนะ ไม่ใช่เป็นตัวขัดขวาง แต่เขาเป็นคนที่จะช่วยเราให้สามารถพบสิ่งที่ดีๆในชีวิต ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ